วันนี้มาทำแกงฮังเลของภาคเหนือกันครับ อันนี้เป็นสูตรแบบทำง่ายๆนะครับ โดยเราจะเตรียมหมูสามชั้นนะครับ
ใครชอบส่วนอื่นๆสามารถนำมาใส่ได้นะครับ ส่วนเครื่องแกงนะครับ เราก็จะใส่กระเทียม หอมแดง ข่า ตะไคร้นะครับ พริกแห้ง และขมิ้นนะครับ ใครใช้ครกตำสามารถตำได้เลยนะครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นเครื่องปั่นนะครับ ก็สามารถช่วยทุ่นแรงและประหยัดเวลาครับ นำหมูสามชั้นนะครับ และเครื่องแกงที่เราปั่นไว้นะครับ มาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ ผมก็จะขยำแบบนี้นะครับ ขยำให้เครื่องแกงเข้ากันนะครับ และเราก็จะปรุงรสนะครับ ปรุงรสโดยการใส่เครื่องผงแกงฮังเลนะครับ อันนี้ขาดไม่ได้นะครับ ต้องมีนะครับ
จะช่วยให้เครื่องของเรานั้นหอมมากขึ้นนะครับ และก็มีความเด่นชัดของแกงฮังเลนั่นเองครับ แล้วเราก็จะปรุงรสนะครับด้วยซีอิ๊วดำนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องใส่เยอะนะครับ แล้วก็อันนี้ใส่ซีอิ๊วขาวครับ น้ำตาลทรายบางคนอาจจะใส่เป็นน้ำตาลปี๊บนะครับ ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตามด้วยเกลืออีกเล็กน้อยครับ หลังจากนั้นนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราก็จะผัดให้หมูสุกด้วยไฟอ่อนๆนะครับ
ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ให้เครื่องแกงมีความหอมนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำและเตรียมตุ๋นต่อไปนะครับ ตอนนี้เป็นการต้มนะครับ เราก็จะต้มให้หมูเปื่อยเลยนะครับ หลังจากต้มไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ เราก็จะใส่ขิงซอยและถั่วลิสงนะครับ แล้วเราก็จะต้มอีกครั้งนะครับ เติมน้ำและต้มอีกครั้งก็จะได้เป็นแกงฮังเลแบบนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับแกงฮังเลนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยครับ หอมอร่อยนะครับ รสชาติกลมกล่อมนะครับ มีความเค็มหวานเล็กๆ แล้วก็มีความหอมเครื่องเทศมากๆนะครับ วิธีการทำไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เครื่องเทศก็บางแห่งจะใส่มะเขือเทศเพิ่มความเปรี้ยวนะครับ แต่ผมจะใช้เป็นมะขามเปียกใส่แทนตอนตุ๋นลงไปนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มความเปรี้ยวเล็กน้อยให้นะครับ เพิ่มความอร่อยนั่นเองครับ ยังไงลองทำตามกันดูนะครับ